ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชล ก็มีหลายๆท่านสอบถามมานะครับเกี่ยวกับการปลูกกล้วยไม้ตระกูลสิงโต ว่ามีวิธีการปลูกอย่างไรและการดูแลอย่างไรนะครับก็วันนี้ก็เรียกว่ามาตอบ แฟนๆนะครับที่สอบถามเข้ามาหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับก็ เอาเป็นว่า มาดูวิธีการปลูกกันก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการปลูกขึ้นตอนะครับก็จะเป็นตอไม้ธรรมดาหรือว่าตอพลาสติกแบบนี้ เขาก็อยู่ได้นะครับ เทคนิควิธีการก็ไม่ได้แตกต่างกันกับกล้วยไม้ชนิดอื่นหรอกครับ เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจพื้นฐานของกล้วยไม้ตระกูลสิงโตเขาก่อนนะครับว่าเขาเป็นพืชที่ต้องการความชื้นสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งครับของการปลูกนะครับ ก็ปลูกลง กระถางพลาสติกนะครับแล้วก็เอาไปปลูกเลี้ยงไว้บน ตะแกรงนะครับที่ คนทำการเกษตรเขาเรียกแลกเอา วัสดุที่ใช้ในการปลูกนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร โดยมากก็จะใช้พวก เปลือกมะพร้าวแช่น้ำนะครับ เรียกว่าก็มาอัดตุ้มแล้วก็ปลูกกันแบบนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับ ซึ่ง ก็เป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ปลูกง่ายนะครับแล้วก็ดูแลง่ายนะครับเพียงเข้าใจเขาสักเล็กน้อยเขาก็ รอดแล้ว มิสเตอร์ชลก็ intro มาเพื่อให้ทราบข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับเทคนิควิธีการปลูก มา ให้กับแฟนๆนะครับได้รับเป็นเรียกว่าเป็น guideline นะครับในการปลูกกล้วยไม้ตระกูลสิงโต เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมการปลูก กล้วยไม้ตระกูลสิงโตกันเลยครับ ครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับก็ เราก็ต้องมีเจ้ากล้วยไม้ตระกูลสิงโตที่เราเตรียมเอาไว้อันนี้ก็เป็นการ ตัดแบ่งลำมาจากต้นที่เราปลูกไว้นานๆนะครับเพื่อขยายจำนวนนะครับแล้วก็มี มะพร้าวเปลือกมะพร้าวนะครับแช่น้ำเอาไว้ สักหนึ่งคืนหรืออาจจะแช่ไว้ หลายๆคืนก็ได้แต่มิสเตอร์ชลแช่ลืมเลยนะครับ ก็นำเปลือกมะพร้าวที่เราไปหั่นนะครับแล้วก็ทุบให้เขา นุ่มพอสมควรนะครับก็นำเจ้าสิงโตมาทำแบบนี้เลยเอาในส่วนของรากหนีบ ที่สำคัญครับบริเวณลำต้นเขาให้ลอยอยู่บนเครื่องปลูกแบบนี้ครับเห็นไหมครับหนีบเฉพาะรากเห็นไหมลำต้นของเขาเนี่ยเขาจะลอยอยู่บนเครื่องปลูกแบบนี้นะครับซึ่งก็ ไม่ยากครับ ดูแล้วก็ทำตามไปแบบนี้เลย จริงๆแล้วเนี่ยปลูกกล้วยไม้เนี่ย ก็แต่ละท่านก็มีเทคนิควิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับ หากว่าแฟนๆท่านใดนะครับ มีเทคนิควิธีการที่ดีนะครับจะมาแบ่งปันแชร์กันมาเล่าให้มิสเตอร์ชลฟังนะครับก็ทำได้มิสเตอร์ชลก็จะได้นำ เป็นสื่อกลางในการ ไปเผยแพร่นะครับซึ่งการปลูกกล้วยไม้ตระกูลสิงโต ด้วยวิธีการแบบนี้นะครับก็ถือว่า ได้ผลนะครับแล้วก็งอกงาม ดีเหลือเกินนะครับ เมื่อกี้นี้เราชมการ ปลูกแบบในกระถางกลมนะครับสำหรับสวนบางสวนนะครับเขา ซื้อแร็กมานะครับในตัวแร็กเนี่ย เขาจะมีรูเป็นหลุมนะครับสำหรับวาง ในแร็กเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ปลูกในกระถางสี่เหลี่ยมก็ทำเช่นเดียวกันครับ กระถางแต่ว่าเพียงแต่ว่า เปลือกมะพร้าวเนี่ยเขาจะสั้นกว่าก็จะหนีบยากกว่านิดนึงเพราะว่าการจัดรูปจัดทรงของเปลือกมะพร้าวก็จะยากนิดหนึ่งเวลาทุบก็อย่าทุบให้มันแตกละเอียดเพราะว่าเวลาบีบเนี่ยมันจะบีบยากนะครับก็ทำเหมือนกันเลยครับนี่แบบนี้เลย ก็เอาไปอัดลงในกระถางสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายครับ แล้วก็เรียกว่า ทำแบบนี้นะครับจะให้ปุ๋ยให้ยาง่ายนะครับพอไปวางเลี้ยงไว้ ที่ชั้นวางกล้วยไม้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกพุ่มแตกกอนะครับขยาย จนหุ้มเครื่องปลูกเลยนะครับพอกอใหญ่เนี่ยเขาจะแตกหน่อแตกลำนะครับจน พันรอบมิดบางทีมองแทบไม่เห็นกระถางเลยนะครับ สำหรับการปลูกในกระถางสี่เหลี่ยมเนี่ยครับมันก็จะ ต้องเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับเพราะต้องอัดให้แน่นไม่เช่นนั้นนะ เปลือกมะพร้าวมันอาจจะหลุดได้ง่ายกว่าเพราะก้นเขาตื้นนะครับสำหรับวิธีการปลูกเลี้ยงครับก็ จะแขวนเป็นแบบกระเช้านะครับใช้ลวดแขวนแบบนี้นะครับก็ ทำไม่ยากครับ จริงๆแล้วเนี่ยมิสเตอร์ชลก็ไม่ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรนะครับใช้มือเพียวๆนะครับทำให้ดูกันเห็นๆแบบนี้นะครับก็ร้อยลวดก็เป็นลวด3เส้นนะครับลวด3รูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้สวยงามกว่านี้นะครับก็ใช้ครีมมาบีบบริเวณที่เรางอ แต่อันนี้มิสเตอร์ชลทำเพื่อการสาธิตนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับทำให้เห็นภาพเฉยๆนะครับจะได้ไปทำกันถูกต้องบางท่านสอบถามมามิสเตอร์ชลก็เรื่องง่ายๆแบบนี้เนาะอธิบายกันนิดๆหน่อยๆก็น่าจะเข้าใจแล้ว ส่วนในเรื่องของการดูแลรักษานะครับก็ เนื่องจากว่าเป็นไม้ที่ชอบความชุ่มชื้นสูงอย่างที่มิสเตอร์ชลบอกเพราะในธรรมชาติจริงๆเนี่ยเขาเป็นกล้วยไม้อิงอาศัยเกาะอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ๆตามป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับฝนตกชุกอะไรประมาณนี้นะครับทั้งภาคใต้นะครับกล้วยไม้ตระกูลสิงโตจะชอบเป็นพิเศษนะครับเขาก็จะอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ๆบางที่นะครับ จับกันเป็นกอเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับก็ถือว่ามาแบ่งปันกันนะครับวันนี้นี่ครับพอเสร็จแล้วก็นำมาห้อยปลูกเลี้ยงไว้นะครับ ก็ อีกวิธีหนึ่งทำไมห้อยไม่มีลวดแขวนนะครับที่มิสเตอร์ชลบอกว่าที่แรกเนี่ยเขาจะมีร่อง มีรูเป็นสี่เหลี่ยม นะครับก็เอามาวางปลูกเลี้ยงกันไว้แบบนี้เลยนะครับพอเขารัดตัวงอกงามเสร็จแล้วเขาก็จะแผ่ อยู่แบบนี้นะครับสวยงามนะครับ ก็ หวังว่าวันนี้นะครับมิสเตอร์ชลก็นำเรื่องราวของวิธีการปลูกกล้วยไม้ตระกูลสิงโตเห็นไหมครับ ในกระถางที่ปลูกไว้เนี่ย มันโตจนหุ้มกระถางแล้วนะครับ ก็ถือว่าแบ่งปันครับ สำหรับแฟนๆท่านใดครับที่ชมคลิปนี้แล้วชอบอกชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะที่สำคัญกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่มิสเตอร์ชลนำเสนอนะครับ ก็พบกันใหม่ EP หน้าครับมิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้มาฝากอีกอ้อลืมไปครับก่อนจากกันสำหรับแฟนๆท่านใดที่อยากจะแชร์ประสบการณ์ เทคนิควิธีการในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ก็แชร์มาได้เลยครับที่บอร์ดนะครับก็เขียนกระทู้ตั้งกระทู้นะหรือจะสอบถามเรื่องอะไรกับมิสเตอร์ชล ก็สามารถกระทำได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ